สุดยอด แม่ศรีสุขลงมาเดินเองโดยไม่ต้องบอกเลยตอนนี้วันนี้ อากาศวันนี้ใช้ได้เลยนะ เก่งนะวันนี้ไม่ต้องเรียกให้ลงจากรถเลยนะ ขยันเองเลย สู้มาก
กินกัญชา
กินกัญชา
แรง แรงดี ก็เลยรู้สึกว่า กับ
อ๋อ
กระชุ่มกระชวยนิดหนึ่ง
เอากินกัญชาแล้วกระชุ่มกระชวยมีแรงนิดนึง นี่นะต้นแบบเลยนะสมัยสาวๆนะ ให้พี่ปองเนี่ยเป็นคนตรวจดูน้องๆคนไหนกินกัญชาบ้างดูดบุหรี่บ้าง
คิดบอกว่า ไอ้ที่
ตอนนี้ ตัวแม่เป็นเองเนี่ยนะ
เขาบอกไอ้ที่ต้นคิดเนี่ยกลายเป็นมากินกัญชา ต้น
ไอตัวห้าม
ตัวห้ามไง
ไอคนที่ห้ามนี่แหละ
เออ
มากินเอง งงแม่
เออ
สมัยก่อนต้องให้กูไปดมปากน้องๆนี่นะดูว่าใครสูบบุหรี่บ้างใครกินกัญชาบ้าง
กินกัน กินกัญชากินกัญชาไม่ได้กินปะไม่ได้กิน
มี
มีเหรอ
กลิ่นหอมจะตายกัญชา ยิ่งไอ้พวกสูบควันนะโหใครไปนั่งนะจิ้งจกนะมาหรือเปล่า
อืม
อยู่บนหลังคานะจิ้งจกมาเต็มเลยเพราะมันติด มันดมทุกวันแล้วมันติด
อืม
แม้แต่เพื่อนผมมาเป่าใส่หน้าผมนะไอ้หมูหนมไอ้
อืม
มันบอกไม่ติดบ้างไงวะปองหรอก ติดที่ไหนไม่ติดหรอก บรรยากาศสวนหลวงร.9นะครับ เขาว่าอะไร ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง นะเที่ยวห้ามคนนู้นเที่ยวห้ามลูกๆทุกคนห้ามดูดบุหรี่ห้ามดูดกัญชาห้ามเล่นกับของเสพติด
ใช่
แต่ตอนนี้ตัวแม่เล่นเอง
เอ้ย ยืดหลังก่อน
ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ตรงมั่งค่อมมั่ง เอ๊ะคนข้างหน้านี่รู้สึกเดินเดินคุ้นๆเหมือนคนรู้จัก อ๋อไม่ใช่
สวัสดีจ้าค่อยๆเดินนะคะ
คนมาขี่จักรยานกัน วันนี้ จะให้ผมหายามยกรถเข็นคันนี้นะ อามาให้ผมหาคนเจอแต่คนแก่ๆทั้งนั้นนะเพราะในสวนหลวงร.9นี่หาหนุ่มยาก
มันก็แก่เท่าเองทั้งนั้นแหละ
ก็แก่เท่าผมมันจะแข็งแรงเท่าผมไหมนะ ไอ้แก่แบบมีคุณภาพอย่างสมปองเนี่ยมันไม่หาง่ายๆ นะ แก่แล้วมีแรงเนี่ยนะ มีแต่แก่แล้วหมดแรง แล้วเขาก็กลัวด้วยนะ อามาให้ทำให้มายกของเนี่ยเขากลัวหลังเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะว่าไง
ก็ถือว่าอาม่าซื้อกุ้งเยอะๆนะหายหมดเลย
ซื้ออะไรเนี่ย
กุ้ง
กุ้งเหรอ
ตอนหลังซื้อ2 โลยังไม่ทันกินเลยหมดแล้ว
ทำเผื่อลูกหลายคนมั้ง
ไม่ด้วยเดี๋ยวไม่ได้ทำให้ใครกินหรอก มันอาจจะทำให้ลูกสาวไปทำ
สวัสดีครับ
นา
<laughs> ต้องถ้าพอเดินได้ก็เดินแบบแม่
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ใช้เข็นเอา
จ้าสวัสดี
เก่งมากเลยอ่ะ
หัดเดินได้เหมือนกับเด็ก
หัดเดินเหมือนเด็ก
หัดเดินก็ยังดีนะเดินได้ก็ยังดีนะ
อาแปะเดินอ่ะ
อันนี้เหรอยังเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เหรอ
เออ
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย
ไม่ คือเออ มะเร็งลงกระดูกอ่ะ
อ๋อก็ห้าม
แล้ว
กระดูกมันจะผุง่าย
ทำให้มัน ใช่ใช่แล้วมันทรงตัวไม่ได้ไง
ไม่มีกำลัง
ใช่
นี่ก็เหมือนกันเดินนะบางทีก็ทรงมัน
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ย73เอง
อ๋ออันนี้จะเก้าอันนี้90แล้ว
โอ้ยนี่แข็งแรงเก่งมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอบใจ
<laughs> จะถ่ายได้ถ่ายให้เราได้
ได้
อ่า
มาทุกวันไหมฮะ
มาทุกวันค่ะ
โอ้ดีนะ
อายุ 70เท่าไหร่นะ
73ค่ะ
โอ้อายุน้อยจริง
ใช่อายุยังน้อย
เดี๋ยวใช้กล้องเราถ่าย
แบบ
ให้กำลังใจด้วยกัน
ครับ
อาม่าแข็งแรงนะม่า
หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งยกมือขึ้นเลยชูนิ้ว
ค่ะ ยกมืออ่ะ
อ่า
สู้ๆ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่มาทุกวันไหม
อันนี้ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
อ๋อไม่ทุกวัน
อ่า ลูกวันไหนอยากไปก็บอกลูกว่าเออจะมา ในลูกก็ชวนเหมือนกันแต่
ผมปลุกตอนเช้าไปเปล่าเขาก็จะบอกไม่ไปไม่ไปก็คือจบ
ฮะ มา
เพราะว่าอากาศมันดี
อืม
เราได้สูดอากาศ
เดี๋ยวแบบ เวลาถ่ายให้กดแช่นะไม่น่าภาพมันจะบวน
เห็นไหมสมปองบอกว่าไม่ต้อง
คือกดแช่หน่อยอย่างเนี้ย
กดแช่เลยใช่ไหม
ฉันขี้เกียจเข็น
อ๋อไม่
กดแช่หน่อยภาพมันจะชัดไง
ไง บางทีฉันขี้เกียจเข็น
ค่ะ
หนึ่งสอง
พอละ
โอ้โหกด
เยอะไปละ
อ่ะเดี๋ยวใหม่อีกที
เอามาอีกที
ไอ้นี่ถ้าอันไหนไม่ชอบไปลบเอา
พอค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันหลังไม่อยากมาก็บอกไม่มา
อ๋อ
ไอ้
ดูได้ภาพพอได้มั้ย
อันนี้ชัดมากเลยนี่
<laughs>
พยายามมาดีกว่า จะได้อากาศบริสุทธิ์ เพราะที่นี่มันต้นไม้เยอะ
จะอาปอง เห็นหรือเปล่า อาเจนเขาบอกยังไง ไม่ต้องเดินก็ได้เข็นรถสุดบริสุทธิ์
ใช่มาสูบอากาศไง
สูดอากาศบริสุทธิ์
มาสูบอากาศบริสุทธิ์
ไอ้นี่ไม่ยอมต้องให้เดิน
ต้องสร้างกล้ามเนื้อขา
เออฉันก็บอกว่าไม่เอาฉัน
เออ
ไม่
เข็นรถฉันสูดหัวคนก็ดีแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่พอไม่ถ้าพอเออนั่งบ้างเดินบ้าง
นั่งบ้างเดินบ้าง
เนี่ยเห็นไหมนั่งบ้างเดินบ้าง
อย่างเงี้ยเออ ใช่
แล้วมันก็จะได้เร็วไงฟื้นตัวเร็ว
เออ เดี๋ยวนี้มันเผอิญยังไม่ได้ไงต้องแบบ
สู้ไปเพราะว่าอัวม่าเนี่ย100 ปีเนี่ยผ่าไส้ติ่ง
ขาไส้ติ่ง
ที่เมืองจีน ใช่
อายุ100ผ่าไส้ติ่ง
เสียอายุ103ฉะนั้นสู้ไป
โอ้ยฉันก็ผ่าหลายอย่างแล้ว
เออฉะนั้นต้องสู้ไง
ไอ้นี่มะเร็งลำไส้ก็ผ่าแล้วนิ่งในถุงน้ำดีก็ผ่าแล้ว
เออ
มะเร็ง
ผ่าแล้ว
ก็ต้องสู้ไง
ลำไส้
อืม
แล้วก็อะไรอีกว่า หัวเข่าสองข้าง
ตับแข็งตอนนี้เป็นโรคตับแข็ง
ตับแข็ง
ตับแข็ง
อืม
โอ้ย
แล้วตอนนี้รักษายังไง
ก็ให้พยายามให้ทรง
กินยาทุกวันอ่ะ
เออ
ไม่มีหาย
ไม่หายเมื่อวาน
หมอบอกไม่มีหาย
โอ้ยมี
ไปหาแล้วหมอ
หวัดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินมาหลายปีแล้วเขา
สวัสดีครับ
นี่
บอกต้องกินจนตาย
อ๋อไม่ไม่ไม่ นี่เดี๋ยวจะแนะนำให้นะ พอดีอันเนี้ยกินยาฟื้นฟูอยู่นะเดี๋ยวให้ดูรูปอะกล่องที่กินยาตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง
ยาอะไรคะ
ฟื้นฟูอะไร
ยาสมุนไพรไทย
ฟื้นฟูร่างกายสมุนไพรเออ
ทีนี้ต้องปรึกษาเขาว่าตับเนี่ย
ฟื้นฟูเกี่ยวอะไรครับ
คือเกี่ยวกับมะเร็งเขาไง
เขาช่วยได้ไหม
เอ๊ะหมอที่ไหนสมุนไพร
มันไม่ใช่หมอค่ะ
เป็นอาจารย์วิจัยทางด้านสมุนไพรไทย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อ่ะ อันนี้นะคือวันแม่กล่องไอ้กล่องกินยานะ
อืม อืม
แล้วทีนี้อ่ะลูกพาไปกินสมบูรณ์อ่ะ
ที่สมบูรณ์ภัตตาคาร
อืม
โอ้ยกินไม่ได้สักอย่างเลยอาเจียนตลอดดูหน้าตาเนี่ย
อ๋อสมบูรณ์ภัตตาคารก่อนนี้
อืม
นะ
ทานด้วย
คืออาเจียนตลอดกินอะไรไม่ได้เลยกินแต่น้ำจิบแต่น้ำบุญอย่างเดียว
อันนั้นวันแม่
แล้วเนี่ยถ่ายเมื่อวานดูที่หน้าตา
ดีขึ้นเยอะ
แค่เดือนกว่าเองอ่ะ
สดใส อืม
เออแต่ยาเนี่ยแพงมากเขาบอกไอ้อันนี้นะกินแล้วหายเลยมันฆ่าเชื้อมะเร็ง เนี่ยกินแล้ว
นี่ไม่ได้เป็นมะเร็ง
หาย ไม่แบบ
แต่ถามเขาได้ว่า
กินแบบฟื้นฟูก็มีไงเออ
โอ้ไม่แก
ไอ้นี่อ่ะ
ใช่
กินแล้วป้องกัน
มันมีเกี่ยวกับตับไหมที่จะบำรุง
ใช่ มี
ฟื้นฟูตับ
แบบฟื้นฟูตอนนี้เขากินฟื้นฟูเออ
เออก็ดีนะไม่
ใช่
รู้ส
เออึฟื้นฟูหลังจาก
กคุณแม่ผมอะไรที่มีความหวังก็โอเคหมด
เออก็ต้องเสี่ยงสิเนาะ
ใช่
ต้องมีความหวังไง
นี่อันเนี้ยวันแม่
อย่างของผมนี่หมอมันทิ้งแล้วนะ
ลูกพาไปกินภัตตาคารไงดู
แล้ว
มันให้ยาไอ้เนี่ยไอ้บำรุงเลือด
หน้าตาเนี่ย คือ กินอะไรไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ธาตุเหล็ก
คนไหนอ่ะ
แก้ปวด
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อคนนี้ก็
อาเจียน แค่เนี้ยที่ให้ผม
ก็คือคนนี้อ่ะ
อ๋อ
ไอ้คนละคนเลยใช่ไหม คนละคนเลย
อ่า
แล้วผมมาเจออันนี้กัญชาก็ไปหามาก็ไม่ได้ผล
ใช่ไหม หน้าตาไม่สดใสแล้วกินอะไรไม่ได้นะ
นี่ไงกัญชาเนี่ยดี
อาเจียนอยู่เรื่อย
ไม่ได้ผล
กัญชามีหลายมีของคุณ
มันช่วย
แล้ว
สีเขียว
ระงับ
เสร็จปั๊บนะเนี่ยเพิ่งถ่ายเมื่อวาน
หรือสีน้ำตาล
ของผมนี่มีหลายหลายอย่างเลย
ดูซิหน้าตาสดใสเลยเห็นไหม
เออ
เหรอ
กินทั้งหมด6อย่าง
เออ มันกินแค่
ทา2 อย่าง
อันนี้ก็มีทั้งทาทั้งกิน
เดือนกว่าเอง
กิน
แต่พูดถึงอย่างกินอะสีอะไรน้ำมันน่ะ
ราคายังไงอ่ะที่บอก
มีสีเหลืองมีแม่น้ำแคปซูล
อ๋อราคาไอตัวที่
อ๋อนะแคปซูลไม่แรงต้องน้ำต้องเป็นสกัด
กินนมไหมไอ้กินไอ้งาไหม
ดีครับ
อ๋องานเขามีกินวันหนึ่งกินสามมันนั่น
อ๋อ กินอยู่ 3 มื้อ
กินสามมื้อเออ
คนนี้เขาเรียกคนนี้เขาเที่ยวแจก
ตอนนี้กินฟื้นฟูร่างกายอยู่เป็นยาตามเออที่เขา เอ แบบเขาสกัดแบบอย่างเข้มข้นอ่ะเออ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โทรศัพท์
เจ๊เอามา
มากครับ
อ่า
เอาไหม
ไม่อะขอบใจค่ะ
ครับ
คนนี้ก็ชอบแจกคนนู้นคนนี้เ
ดีแล้ว
ไม่ผมซื้อ
ห็นบ่อย
ดีครับ
ไปกินเองนะ
ค่ะ
ดี
เจอคนแก่ก็
อ๋อดีดี
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาแบบว่าสมุนไพรเนี่ยเขาทำจากกระเทียม ไอ อะไรอะ
กระชาย
กระชายไอ้พวกเนี้ยเป็น
แล้วก็มีอย่างอื่นอีก
นี่เราต้มน้ำกระชายกินต้มน้ำกระตะไคร้กินต้มอะไรเงี้ย
นี่เป็นแคปซูลใช่ไหมมันแคปซูล
ไม่เป็นยาเม็ดเอาให้ดูเลย
เป็นยาเม็ด
เป็นยาเม็ด แล้วมันกิน
นี่กินได้นานหรือยังอ่ะ
เดือนหนึ่งเองกินเดือน